มื้อที่ 2 วันนี้นะคะ แล้วก็กินข้าวนอกบ้าน จับฉลากได้เป็นร้านซูชินะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เหมาะกับทางเราเท่าไหร่ เพราะปกติซูชิจุดขายเขาก็เป็นพวกปลาดิบอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งฉันไม่กินปลาดิบ ซาชิมงซาชิมิไม่ได้กินฉันหรอก หรือปลาย่างที่กึ่งสุกกึ่งดิบอันนั้นก็ไม่กิน อันที่สั่งมากินก็เป็นอันที่พอจะกินได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหน้าปูมั้งมีมันปูด้วย เมนูแต่ละอย่างนี่จำไม่ได้นะคะจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วปลาอันนี้คือเป็นอันที่ฉันกินได้อันเดียวในร้าน เพราะว่าดูเขาย่างแบบสุก สุกทั้งชิ้นโอเค ปลาก็กินไปทั้งหมด 4 คำ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ แล้วต้นหอมหัวหอมสดเราก็ไม่กิน เหมือนเป็นคนกินยากเนาะ แต่ก็ยากแหละเนื้อเรากินไป 6 ชิ้น แล้วก็มีหมู 2 ชิ้น แล้วอันนี้เป็นนัตโตะ ไม่เคยกินนะคะ นี่คือกินครั้งแรก เพิ่งมาทางสายสุขภาพ แต่ก็ยังไม่เคยกล้าลองกินนัตโตะเลย วันนี้ก็เลยลองสักหน่อย เอาขิงดองโปะก่อนนะคะ คือกลัวมันไม่รอดไง อย่างน้อยก็ให้มันมีขิงดองตัดมันไปสักหน่อย ก็สรุปว่ากินได้นะคะ แต่ไม่ได้ชอบ <laughs> คือถ้าให้ซื้อมากินอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ซื้อมา น่าเสียดายของดีๆมีประโยชน์แต่ไม่อร่อยซะงั้นสำหรับฉันนะ คนอื่นอาจจะชอบ แล้วก็มีก้างปลาอะไรสักอย่างเนี่ย ปลาขี้โกแถวบ้านฉันหรือเปล่า แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นมันหวานเชื่อม มันหวานแล้วยังไปเชื่อมอีกซ้ำซ้อนมาก หวานจนขม